สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถ อี วี เด่นๆ หลากหลายรุ่นเลยนะครับ ตามมาเลยครับ Mercedes-Benz จี ห้าแปดศูนย์ อี คิว เอส ยู วี ร่างยักษ์ไฟฟ้าล้วน มอเตอร์ สี่ ตัว แยกติดตั้ง สี่ ล้อต่างหาก ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรเลยทีเดียว อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใน สี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น และ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ถือว่ามีออปชั่นครบ สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ราคาอยู่ที่ สิบสองล้านสองแสนบาทเท่านั้น Riddara กระบะไฟฟ้าที่มีพื้นฐานรถเก๋งขับนุ่มนวลสไตล์รถเก๋งเลยทีเดียว รุ่นที่กำลังรวมสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียว อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้น ราคาเริ่มต้นนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บี วาย ดี Sealion เซเว่น เปิดตัวพร้อมราคาสุดว้าวนะครับ เป็นรถยนต์ C เอส ยู วี Sport พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรุ่นพรีเมียมเนี่ย ราคาพิเศษในงาน Motor Expo ครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น และรุ่น All Wheel Drive Performance ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มาดูกันได้นะครับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งไฟฟ้าล้วนที่เป็นพรีเมียมออกแบบมาเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะให้ความสุขสบายและกว้างขวาง มาพร้อมพลังขับเคลื่อนมอเตอร์ สอง ชุด อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยภายใน สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น ระยะทางขับขี่สูงสุดเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งมาตรฐาน ซี แอล ที ซี แต่ว่าคันนี้มาโชว์เท่านั้นยังไม่จำหน่ายจริงนะครับ แต่มาดูคันจริงได้ที่บูธ Zeekr New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ รถยนต์ เอส ยู วี ทรงพลังจากค่าย เอ็ม จี นะครับ คราวนี้มาโชว์ตัวก่อนยังไม่จำหน่าย มาพร้อมพลังมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียว และแรงบิดเนี่ย แปดร้อย นิวตัน อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายใน สามจุดสี่แปด วินาทีเท่านั้น และเป็นหนึ่งเดียวที่มีระบบบังคับเลี้ยว สี่ ล้ออัจฉริยะด้วย มาชมคันจริงได้ที่บูธ เอ็ม จี นะครับ Volvo อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งไฟฟ้าล้วนฟังก์ชันล้ำอนาคตมาก ๆ สำหรับรุ่น Twin Motor Performance เนี่ยให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดเนี่ย เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใน สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้น และในรุ่น Twin Motor กำลัง สี่ร้อย แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใน ห้าจุดเก้า วินาที มาพร้อม สาม รุ่นย่อยให้เลือก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของรถไฟฟ้าเด่นๆในงานนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายแบรนด์มาก สามารถที่จะเข้ามาชมงานได้ มาดูและมาสัมผัสกันจริงได้ที่ Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่เมืองทองธานี วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร รถยนต์ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ section ใหม่ อี วี Car จากเช็คราคานะครับ